ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เขาไม่ทำอะไรเลยเหรอคนนั้นอะ
ตามนั้นค่ะคุณผู้ชม
อ้าวแม่ไม่ใหญ่อะไม่ใหญ่เลย
โอ้ย ดูเรียบร้อยจัง
เอาก็ปล่อยคุณใหญ่ไปก่อนดูคุยแซ่บShow อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
อนุโมทนาบุญค่ะ
สาธุ
ไปดูกันแล้ว
ไปลาบินไปดูสิ
กลับมาช่วงนี้ค่ะภูมิใจมากๆค่ะสมกับเป็นลูกชิ้นยืนกินนะคะเพราะว่าคุณปณิตาเขายืนกินไปแล้วหนึ่งนะคะ
ยืนกินเรียบร้อยแล้ว
คุณบีมเรื่องราวเป็นยังไงคะเนี่ยทำไมดูน่ากินมากๆเลย
<laughs> โอ้ค่ะ โอ้
นี่ใช่ที่ลิซ่ากินจริงๆป่ะบีม
เนี่ยแหละค่ะลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ของแท้เลยค่ะ
ของแท้
นี่คือ original
แบรนด์เจ๊พง
เลย
เลยเหรอ
original เลยค่ะ
โหยอร่อยอ่ะ
ไม่คือเริ่มต้นเลยเนี่ยต้องบอกว่า คือด้วยความที่ภาระเยอะไง
ค่ะ
<laughs> เราก็เลยต้องทำหลายอีย่างไง
บ ม บีม
แต่ดีนะ
ไม่ แล้วยังไงเนี่ยแล้วถ้าสมมติว่ามีใครอยากจะเอาไปขายเป็นฟันชายได้ไหม
เออ ไม่
คนก่อนใครจะ
เนี่ย
ได้เลยค่ะ
เอาอยากไปขายเขาขายดีจนเขาต้องปิด inbox หนีเลยีนะ
ขายด
ไม่แต่ว่าเขารับขาย่เขารับแฟรนไชส์ไม่ใช่หรอ
ใช ไม่คือตอนแรกเนี่ยเราติดต่อเขาไปเพราะว่าเราเห็นว่าตั้งแต่น้องลิซ่าพูดอ่ะเขาก็คือแบบถล่มทลายต้องปิดร้านหนีเลยอ่ะเพราะเขาไม่
ค่ะ
อ่า
สามารถรับลูกค้าที่มาจากทั่วสารทิศได้ค่ะเราก็เลยไปแนะนำว่าเนี่ยเราอยากจะมาช่วยดูแลในเรื่องของโลจิสติกนะคะการทำแฟรนไชส์ซีจะได้ ขยายไปทั่วประเทศเลยเผื่อต่อไปอนาคตขยายไปเมืองนอกได้ค่ะ
อืม อืม
ทำไมลูกชิ้นยืนกินต้องเป็นของเจ๊พงเท่านั้นเห็นบอกว่านี่คือ
เพราะอะไร
original และอร่อยจริง
นี่คือต้นตำรับเรียกว่าแบบตั้งแต่รุ่นโอ้โหคุณแม่ของคุณแม่เขาไปอีกอะค่ะ
อ่า
ค่ะ
ของเจ๊พงเนี่ยคือเป็น30
ฮะ
ปีแล้วนะ
อยู่ตรงหอนาฬิกา
ค่ะ
หอนาฬิกาค่ะแล้วน้ำจิ้มพริกเผาเขาคือเด็ดมากคือว่าเขาไม่ได้เอาพริกเผามาทำนะคะ
ใช่ไหมหอนาฬิกา
ค่ะ
เขาคือคัดเลือกพริกมาคั่วพริกเองกว่าจะได้ออกมาเป็นน้ำจิ้มพริกเผาแบบนี้ที่ต้นตำรับที่คนแบบเรียกว่าติดใจกันมาหลายสิบปีแล้ว
มีหน้าถึงหอมมากอะเวลาเราเคี้ยวเราไม่ได้รู้สึก
หอมมาก
หอมสิเพราะ
ว่าเรากินพริกอะ
ใช
ว่ากินอยู่คนเดี่ยวเลยนี่
ก็เขาให้ถอดแมสได้คนเดียวกินคุณแป๊กกี้คุณก็เสียสละให้ดิฉัน
<laughs> ไม่ได้กินเลย
ค่ะ
อ๋อเหรอถอดแมสได้คน
ก่อน
ใช่
เดียวเหรอ
เนี่ย
เห็นบอกว่าอยากให้โชว์น้ำจิ้มหน่อยน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ไหน
เขาเด็ด
เขา
นี่อย่าง
จริงๆ
อะค่ะ
งี้น้ำจิ้มพริกเผา
แล้วจะบอกว่าคือมันไม่ใช่แบบ เผ็ดแบบเผ็ดนำนะคือรสชาติเขากลมกล่อมเข้มข้น
ไม่ บีมหนิงเป็นคนไม่ทานเผ็ดแล้วถ้าหนิงทานได้อะแสดงว่าคนไม่ทานเผ็ดอะทานได้จริง
ค่ะ ใช่นะคะ
รสชาติเป็นยังไงพี่หนิงเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยไหนๆก็ทานแล้ว
ๆอ่ะหนิงจะทานให้กินอีกชิมให้ดูอีกอันนึงจะได้คิดถึงรสชาติได้ดีเดี๋ยวดูนะ
แม่ เป็นนักฉวยโอกาสที่ดีมากคุณปณิตา
ไม่แต่จะบอกว่าผลตอบรับดีมากค่ะตั้งแต่เราเปิดเริ่มคุยกับทางเจ๊พงเนี่ยนะคะ
เนี่ย
ค่ะ
ประมาณปลายปีเนี่ย เนี่ยคือเรียกว่าประมาณ6 เดือนเองอะค่ะตอนนี้เรามีแฟรนไชส์ซีขยายไปทั่วประเทศเนี่ย 150 สาขาแล้ว
อืม
ค่ะ
ตอนนี้เปิดรับเป็นรุ่นที่ 4 แล้วนะคะใคร
ค่ะ
อืม
สนใจสามารถติดต่อได้นี่ทาง LINE แอดเจ๊พง
แพงไหมคะราคาแฟรนไชส์เนี่ย
เริ่มต้นแฟรนไชส์ 12,900 บาทนะคะเริ่ม
ค่ะ
อืม
ต้นนี่ก็คือมีแบบวัตถุดิบไปพร้อมเสิร์ฟเลยคือใคร
ค่ะ
อืม
ที่มีแบบหน้าร้านอยู่แล้วอยากจะเอาลูกชิ้นไปเพิ่มเราก็รับนะคะหรือว่าใครอยากจะได้เป็น kiosk แบบนี้ก็ได้เช่น
ค่ะ
แบบที่อยู่ข้างหน้าคุณปกกี้
กัน ใช
นี่แบบน่ี้
ค่ะ
หนิงว่าสิ่ง
นะ
นี่
ที่แตกต่างจาก ลูกชิ้นปกติที่เราทานเป็นแบบว่า
ค่ะ
ตามรถเข็นข้างทางหลายๆร้านเนี่ยมันเด็ดตรงน้ำจิ้ม
ค่ะ น้ำจิ้มใช
เนาะมัน่ไม่หวานแบบว่าปลาแรมปลาแรม
อือหือ
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็ไม่ได้แบบว่าเผ็ดซะจนเกินไปมันมีความแบบเหมือนไปคั่วพริกอะ
อือหือ อืม
อย่างนี้
มีความหอมอะ
ค่ะ
อย่างนี้แบบว่าแฟนรายการนี้มีส่วนลดไหมคะถ้าอยาก เปิดแฟรนไชส์
มีส่วนลดค่ะสำหรับแฟนรายการคุยแซบโชว์ค่ะ
จ้ะ
ก็คือ
ค่ะ
add ไลน์ไปเลยนะคะ ที่เจพงที่ขึ้นอยู่ด้านล่างจอนะคะ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่ามาจากคุยแซบโชว์เราจะลดให้ทุกแพ็กเกจนะคะ
ค่ะ
3,000 บาท
มีแพ็กเกจอะไรบ้างคะ
มีแพ็กเกจเริ่มต้นคือ 12,900 มี 5 แพ็กเกจด้วยกันค่ะ
ค่ะ
นี่เลยตามที่ขึ้นอยู่นะคะ
ค่ะ
19,900 27,900 65,900 ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็มีหลายๆแพ็กเกจก็ลอง
นะ แล้วก็มีส่วนลดให้
ใช่
สอบถามเข้าไป
ด้วยนะเป็นแฟนคุยแซ่บอ่ะ
ใช่ 3,000 บาททุกแพ็กเกจเลยสามารถไลน์ไปสอบถามเรื่องของอาจจะปรึกษาว่าจะทำธุรกิจยังไงนะคะ
ทุกแพ็กเกจ
เริ่มต้นยังไง ดู location ยังไงเราก็คือรับสอบถามก่อนได้เลย
ค่ะ โทรได้ที่ไหนคะช่องทางติดต่อหรือ
ค่ะ
จริงๆแล้วทาง LINE แอดดีกว่าค่ะจะได้คุยกันแบบว่า
ว่า LINE แอด ค่ะ
ได้คุยกันเป็นข้อความด้วยได้ดูรายละเอียดด้วยค่ะ
LINE แอดขึ้นหน้าจอเลยนะคุณผู้ชมนะแอดนี่ไงคะ JPHONG
เจ๊พง
@jphong ค่ะ
เจ๊พงเลย
เจ๊พงนะคะไลน์
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แอดเจ๊พงนะคะหรือโทรศัพท์นะคะสามารถสอบถามได้ที่
นี่
อ่ะ
เบอร์064ค่ะคุณผู้ชมค่ะ 064 063นะ
063 ค่ะ ค่ะ
063
ใช่
063835
83
845 2852 ด้านล่างค่ะ
แสดงว่าสลับไม่เป็นไร
เอาด้านหน้า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวแก้ไขให้แต่ว่าแอดไลน์ไปแล้วกันนะคะเจ๊
เดี๋ยวแก้ไขให้ค่ะ
ใช่ค่ะ
พงนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
0638452852
ค่ะ
ค่ะ
0638452852นะคะหรือจะไปดูในเพจ
ค่ะ
Facebook ก็ได้นะ
ใช่
นี่
คะ
ค่ะเข้าไปดูได้เลย
นะอย่าลืมนะถ้าใครอยากเปิดแฟรนไชส์นะเป็นแฟนรายการเราก็ลดให้ทุกแพ็กเกจลดให้ 3,000 นะจ๊ะ
3,000 บาทแต่ว่าเขาบอกว่าเป็นไลน์ดีกว่า
นะคะ
ไลน์ดี
นะจะ
ใช่
กว่า
ได้พูดคุยกันแล้วก็มีแบบว่าแชท
ค่ะ อย่าลืมบอกด้วยว่ามาจากคุยแซบโชว์จะได้
นะจะได้
นะคะ
ส่วนลดนี้นะคะ
ส่วนลดนะคะ
ก็เป็นอีกเขาเรียกว่าช่องทางหนึ่งในการหารายได้ช่วงนี้แล้วจริงๆรับประทานง่ายเตรียมแล้วคุณเป็กกี้ไปแล้ว
ค่ะ อืม
อุ้ยดิฉัน
<laughs>
จะปิดรายการแล้วอ่ะ
ได้อันเดียวคุณเอา 3 อันเลย วันนี้ขอบคุณมากๆ
เออค่ะ ค่ะ
เอาทั้งนิสิตเซรั่มมาฝากความ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยความงามเอาทั้งอาหารการกินของอร่อยมาฝากเราขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ะ ขอบคุณ
ะ
ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะกลับมาแซ่บกันได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะบ่ายโมง
ค่ะ
15 นาทีกับพวกเราค่ะที่คุยแซ่บโชว์ค่ะพิธีกรสวยๆรายการอะไรก็ไม่รู้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ว้ายโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ ดูคุยแซบโชว์จบแล้วอย่าลืม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ